สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาร่วมกันในคลิปนี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธาน แล้วก็มีการลงรักปิดทองนะครับ ซึ่งพระลักษณะแบบนี้ ถือว่ามีเอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจน พระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทอง แสดงถึงว่าเป็นการสร้างเพื่อสำหรับเจ้าขุนหมุนนาย ทั้งนี้ก็เพราะว่าทั้งรักทั้งทองล้วนแต่มีราคาแพงในสมัยนั้นนะครับ ลักษณะสีของรักนะฮะ ก็จะเป็นสีออกแดงๆ ก็คือเป็นรักจีน ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศจีน ดังนั้นจึงค่อนข้างจะหายากมีราคาแพง ลักษณะพิมพ์ทรงของพระสมเด็จองค์นี้นะฮะพุทธศิลป์ก็เป็นพุทธศิลป์ของพระยุคปลาย เส้นบังคับพิมพ์เราอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดเจน แต่ว่าลักษณะของพุทธพิมพ์ก็บ่งบอกถึงว่าเป็นพระยุคปลาย เช่นการนั่งนะฮะ เราจะเห็นหน้าแข้งซ้าย แล้วก็พระบาทซ้ายเป็นรูปร่าง ฐานสิงห์จะเล็กกว่าพระยุคกลางนะครับ ฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวาก็จะมีการตัดเฉียง องค์นี้พระเกศน่าจะทะลุซุ้มออกไป เดี๋ยวต้องดูด้านข้างอีกทีนะครับว่าทะลุซุ้มหรือหลดซุ้ม การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เรามองเห็นจากรูปภาพตรงนี้ ก็จะเห็นรอยแตกทั่วทั้งองค์นะครับ แล้วก็เห็นลักทองซึ่งหลุดล่อน เนื่องจากกาลเวลานะครับ ด้านหลังตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เห็น มาดูด้านข้างนะฮะ ด้านข้างตามรอยแตกก็มีลักฝังติดอยู่ แล้วก็มีร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ภาพด้านซ้ายของท่านผู้ชมนี้ เราก็จะเห็นลักษณะขององค์พระที่มีความงดงามนะฮะ พระอุระสูงเด่น ตรงการนั่งนะฮะ นี่ตรงนี้เป็นหัวเข่าขวา ตรงนี้เห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ ฐานสิงห์เล็กคมชัดเจน องค์นี้กดพิมพ์ได้ลึกนะครับ สังเกตดูซอกแขนนะ ดูหน้าอกมีความลึกนะครับ พระเกศนะฮะ ดูภาพด้านขวานี้ ก็เหมือนจะพาดซุ้ม แล้วก็ทะลุซุ้มออกไปนะครับ ด้านหลังนะฮะก็มีร่องรอยของการแตกมีเส้นลักฝังติดอยู่นะฮะแล้วก็พื้นผิวมีสูงมีต่ำช่วงนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพชัดเจน ด้านหน้านะฮะ พุทธศิลป์งดงามสมกับเป็นพระยุคปลายนะครับองค์นี้จำลอง พุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ เรามาดูภาพ ที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงนะฮะ ภาพนี้ถ่ายด้านหลัง จะสังเกตเห็นมวลสารต่างๆนะฮะ สีแดงนะฮะของดินกำแพง แล้วก็ร่องรอยของลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด รอยแตกนะฮะ แล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่นะครับสีน้ำตาลแบบนี้นะฮะก็คือน้ำลัก ที่ยังเคลือบอยู่บน องค์พระ เรายังเห็นสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมา เรายังเห็นพื้นผิวที่มีลักษณะสูงสูงต่ำๆนะครับ ภาพนี้ก็ด้านหลังเช่นเดียวกันนะฮะสังเกตดูมวลสารค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ ในเนื้อพระ เราเห็นจุดดำจุดแดงนะฮะเห็นดินกำแพง เห็นเศษของรักนะครับเห็นสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมา ภาพนี้เป็นด้านหน้านะฮะตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณพื้นผิว ข้างๆกับวงแขนนะฮะสังเกตสีของรักนะฮะเป็นสีแดงอมน้ำตาลนะครับก็ลักษณะเป็นรักจีนนะครับ ลักษณะความเก่าของรักของทองปรากฏให้เราเห็นชัดเจนนะฮะ เนื้อพระจริงๆด้านในเป็นสีขาวนะฮะสีน้ำตาล ที่เราเห็นนี้ก็แสดงว่ามีน้ำรักมาคลุมไว้ เห็นการงอกของปูน แทรกขึ้นมาตามรอยแตกนะครับ บริเวณเส้นซุ้มนะฮะก็เห็นมวลสารเด่นๆเยอะนะครับ ดินกำแพงตรงนี้เป็นดินสีเขียวนะฮะ มีรอยแตกมีเส้นลักฝังติดอยู่ ถือว่าเป็นพระที่มีความ เป็นธรรมชาติชัดเจน รูปนี้ถ่ายให้เห็นถึงซอกแขนนะฮะแล้วก็มี รักทองติดอยู่นะครับ สังเกตดูความหนาของรักนะฮะ ค่อนข้างจะหนานะฮะ การหลุดของรัก น่าจะหลุดเป็นชิ้นเป็นแผ่นนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มด้านซ้าย ด้านบนนะฮะ ใครมีพระที่มีลักษณะการลงรักปิดทองแบบนี้ ก็อย่าไปล้างเลยนะฮะเสียดายพระ รักษาไว้ในสภาพแบบนี้ เพราะว่าอนาคตจะเป็นพระที่แท้ดูง่าย แล้วก็ การศึกษาสะสมของพระสมเด็จ นะฮะมีการเผยแพร่ความรู้ต่างๆมากมาย ในอนาคต พระที่มีการลงรักปิดทองแบบนี้จะเป็นพระที่คนต้องการสะสมกันนะครับ สมัยก่อนนะฮะก็มีความเชื่อ จากคำพูดของเซียนว่าพระที่มีรักมีทองแบบนี้ไม่ใช่ พระสมเด็จนะฮะเป็นพระลิเกบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ตามหลักจริงๆ พระองค์ดังๆที่เราเห็น นะฮะ สมัยก่อนก็ถ่ายรูปด้วยผ้าขาวดำ พระพวกนั้นนะจะมีการลงรักทั้งสิ้นนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพ ฐานล่างสุดด้านซ้ายขององค์พระนะครับ ตามส่วนที่ต่ำเราก็จะเห็นว่ายังมีรักทองติดอยู่นะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านขวานะฮะฐานล่างสุดจะตัดเฉียง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์พระยุคปลายนะครับ ภาพนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ หัวฐานก็เชิดขึ้นนะฮะ แต่ว่าเราเห็นไม่ชัดเจนเพราะว่ามีรักมีทองติดอยู่นะครับ เนื้อส่วนที่รักทองหลุด เราก็เห็นความแกร่ง เห็นการเซตตัวของเนื้อนะฮะ มีลักษณะเหมือนหินอ่อน ภาพนี้เป็นฐานสิงห์อีกด้านนะครับ ทองนะฮะสวยงามสุกปลั่งถึงแม้จะเป็นพระที่ ไม่ได้ผ่านการเช็ดการล้างนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าด้านขวาขององค์พระนะครับตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงนี้เป็นหน้าแข้งซ้ายนะครับ เนื้อพระก็มีมวลสารซ่อนอยู่นะฮะในส่วนที่ต่ำเราเห็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาชัดเจน ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะเป็นลักษณะของ หัวเข่าด้านขวานะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงปงแขนนะฮะ ความเป็นธรรมชาติของเส้นสาย ตรงหน้าท้องนะฮะตรงสีข้างก็มีลักทองติดอยู่ นะครับ เป็นลักแดงชัดเจนนะครับ พระอุระนูนเด่นนะฮะสังเกตเส้นสังคติตรงนี้นะฮะมีความคมชัดนะฮะ พระองค์นี้กดพิมพ์ได้ลึก ถือว่าเป็น พระที่มีความงดงามมากนะครับ พระเกศนะฮะ มองตรงนี้ก็เหมือนจะไม่ทะลุซุ้มนะครับ เป็นพระเกศจรดซุ้ม นะฮะ บางทีพระที่มีลักมีทองปิด ทำให้เราสังเกตลักษณะของเส้นสายต่างๆค่อนข้างจะ ลำบากนะครับ พระพักตร์นะฮะก็มีการเซตตัวนะฮะ ในส่วนทางที่ลาดเอียงสังเกตดูผิวนะสูงๆต่ำๆนะครับ เป็นธรรมชาตินะฮะ ถ้าพระองค์ไหนเนื้อตึง ไม่มีการยับการย่น ก็แสดงว่าไม่ใช่พระที่มีอายุถึงยุคนะฮะเป็นพระใหม่ ตอนนี้เรามาดูภาพสดๆจากกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ เริ่มจากพระพักตร์นะฮะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปถึงพระเกศนะฮะสงสัยจริงๆว่าพระเกศทะลุซุ้มหรือ จรดซุ้มนะครับ มีลักษณะของทะลุซุ้มนิดๆนะครับ เส้นตรงนี้นะนูนๆนะฮะ ตรงเส้นซุ้มนะ ถ้าเรามองด้านข้างก็เหมือนพาดซุ้มออกไปนะครับ เรามาดูลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ลักษณะของความเก่ากันดีกว่านะฮะสังเกตดูลักษณ์นะฮะ มีความเป็นธรรมชาติสูงนะฮะ เส้นสายพิมพ์ทรงนะฮะไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสะสมศึกษาพระสมเด็จนะครับ ความเก่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะฮะ ถือว่ามีความสำคัญมากกว่าเยอะนะครับ เพราะว่า เส้นสายตำหนิติ่งเซียนนะฮะ สามารถปลอมกันได้ แต่ว่าความเก่าแบบนี้ไม่สามารถจะปลอมกันได้ง่ายๆนะครับ อย่างนี้ใครจะมาทำได้นะฮะเห็นไหมฮะ มีสีเข้มสีอ่อน ผสมกันอยู่มีลักษณะร่องรอยของการแตกนะครับของลัก เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะครับ เนื้อเห็นไหมฮะ เนื้อเห็นไหมครับเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ เนื้อพระจริงๆนะฮะก็เป็นสีขาวนะครับ พระองค์นี้ถือว่ามีมวลสารดีนะฮะ ในเนื้อพระซ่อนมวลสารต่างๆไว้เยอะ อย่างเช่นตรงนี้นะฮะเป็นก้อนออกสี ขาวนวลเทาๆนะครับ เป็นลักษณะของมวลสารพิเศษนะครับ สีของทองนะฮะพยายามจำ ลักษณะของสีของทองไว้นะฮะ เพราะว่าทองยุคนั้น ส่วนมากจะมีลักษณะสีสันแบบนี้นะครับ เหมือน เรา ศึกษาสะสมพระสายวังเหมือนกันนะฮะลักษณะ ของทองของสายวังก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นปุ๊บก็รู้ว่าใช่เลยนะฮะ ในเนื้อนะก็ซ่อนด้วยมวลสารนะ อย่างเม็ดนี้เป็นดินกำแพงนะฮะจุดดำจุดแดง ปรากฏให้เห็น ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ตักนะฮะ เป็น ตัวที่บ่งบอกว่าองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เส้นนี้ตรงนี้เป็นฐานที่สองในฐานบัวนะครับ ตรงนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ ถ้าเราจะดูลักทองก็ต้องปรับโฟกัสอีกนะฮะ เนื้อพระนะฮะ มีความแกร่ง ก็คือมีอายุถึงนะฮะมีการเซ็ตตัว ผิว ความแกร่ง ก็ลักษณะเหมือน หินอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับเพื่อ หาตำแหน่งหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังแล้วนะฮะ สังเกตรอยแตกต่างๆก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ มีมวลสาร จุดดำจุดแดงดินกำแพง ปรากฏให้เห็น ตามรอยแตกนะฮะ ก็มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ เป็นโฟเซตลักนะฮะ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงมุมนี้นะครับ เป็นมุมสุดด้านล่างนะฮะ เพราะว่าเมื่อเราหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วน้ำยาจะกัดเนื้อพระนะฮะ จะทำให้พระด่าง เมื่อเราหยดตรง มุมแบบนี้ก็ถือว่าเซฟที่สุดนะฮะในเรื่องของความสวยงามขององค์พระ ตอนนี้หยดลงไปแล้วนะฮะน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมนะครับ ไม่กระจายหายไปฟองอากาศก็ขึ้นมา เม็ดโตๆนะครับก็ถือว่า โอเคนะฮะพระสมเด็จองค์นี้ผ่านการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยการ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ถือว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ ประเดี๋ยวต้องรีบเช็ดนะฮะ เพราะว่าทิ้งไว้นาน น้ำยาจะกัดเนื้อพระ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้าต่อนะฮะ มาดูตรง ส่วนบนนะฮะ ด้านขวาขององค์พระหรือด้านซ้ายมือของเรานะครับ สังเกตดูพื้นผิวนะฮะ เนื้อจะมีการเซตตัวเป็นก้อนๆนะฮะ ทำให้พระมีลักษณะผิวที่ มีความสูงความต่ำนะครับ เนื้อของพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะ ถ้าเป็นพระแท้ เนื้อจะหาจะมีชีวิตชีวานะครับ มีความหนึบนุ่ม สำหรับพระที่ไม่ใช่พระสมเด็จนะฮะเป็นพระเลียนแบบ หรือพระ ใหม่นะฮะ เนื้อหาจะแข็งกระด้างนะครับ มองแล้วจะไม่มีความ รู้สึกหนึบนุ่มนะครับ พระแท้ๆนะฮะสีของเนื้อพระ ก็ต้องมีโทนสีที่หลากหลายนะฮะ ไม่ใช่เป็นสีเดียวกันทั้งองค์นะครับ อย่างเช่นองค์นี้นะฮะสังเกตดูสีนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ ก็เนื่องจากมี รักมีทองนะครับ ลักษณะแบบนี้มนุษย์ไม่สามารถจะทำขึ้นมาได้นะครับ ดูการแตกของลัก การแตกของเนื้อทอง ที่ปิดไว้นะครับ พระสมเด็จองค์นี้ก็ถือว่ามี มวลสารค่อนข้างจะโอเคนะฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมีการลงรักปิดทอง ซึ่งเป็นลักษณะของพระที่สร้างสำหรับเจ้าขุนมูลนายนะครับ เส้นสายต่างๆก็ งดงามสมบูรณ์ไม่มีเส้นไหนขาดนะฮะ ถือว่าเป็นพระที่มีความ งดงามเป็นเอกลักษณ์ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ พุทธศิลป์จำลองมาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะฮะ ยุคของ หลวงวิจารณ์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ